ก็ว่า909เยอะว่าเฮ้ย
โอ
โอ
เรื่องสาม้โต
้
เขาก็ฟังด้วยกันนี่
เออ
เขาฟังได้ก็ไหน ไปหาเงิน
โอ้
ว่าให้ของเจ้าของบ่ไปให้ของเพิ่น
เออที่ก็คือที่
อืม
มันบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
ของ อ่าอ่าอ่า
ครับอืม
โอ้
เออมาเฮ็ด
ครับผม
มาสร้างของเพิ่นล่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ว่าหังก็เป็นหยังหรอกเขาก็มาให้เขาก็โง่ขึ้นมา
อ่าอ่า
โอ
หัวตะโง่ขึ้นมา
้
เขาก็โง่ขึ้นมา
อ่า
ไป
อืม
ทุกประเทศไปรอบโลกแล้ว
โอ
ไปธุดงค์จ้นพอแห้งแล้ว
ไปสู้ดงไปจำพรรษาให้พระเจ้าพระเจ้ามุ่นไป
อ่า
ฟังเล่าฟังไทยไปเบิดอะ
อ่า
โอ้
โอ
ไป
คือคน้สุดท้ายนี่เพิ่นมาจากไปฟังลาวเพิ่งมาบ่แม่
อ่า
เออ
ไปธุดงค์เมืองลาวพึ่งกลับขึ้นมาพี่น้อง
อืม
มาบอกคุณว่า
อืม
มาวันก่อนปีใหม่แม่นบ่แม่
เออ
โอ
อืม้ อืม มาฮอดแล้วก็แม่ก็เลยว่าเอาที่นี่ล่ะเป็นวัดวะติ
เอาไว้ก็โดนแล้ว
วัดเป็นตะโดนแล้ว
แต่ว่าห้องไหนเหตุ
โอ
แต่เพิ่นบ่อยู่จักเที่ย
้
มาดูว่าแล้ว
ครับผม
เพิ่นไปธุดงค์ตลอด
เอาว่าคน
บัดนี้สิมาอยู่เลยบ่แม่หรือว่าจังได
มาดูล่ะค่ะมาดูกับแมงมาดูกับแมง
อ่ะ อ่ะ
วางไหนวางกันสิพักของมันอยู่นี่
โอ
โอ้เขาเจ้า
้
ลูกศิษย์ลูกหาม่นต์ไปหันไปนี่สิบ่แม่
หัวมัน
อ่า
โอ
โอ้้เพิ่นก็บ่กินศรัทธา
บอกถึงไป
เออ ไปแสวงบุญเนาะแม่เนาะ
อืม
โอ
คืน้เขาคืนคู่คืนคุณแล้
เออ
ว
อืมครับ
โอ
เรื่องเราบอกก็แม่หัวมันไป
้
โอ
เมืองลับ้แล เมืองลาว ภูเขาควายพุ่นละติแม่
ขอขึ้นละ
มอง มองเขาเจ้าไปแสวงบุญเนาะ
ไปคู่เขาคู่ไปเอกว่าคนไป
อืม
งานพวกงาน
อืมครับผม
โอ้ บัดนี้เพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นเลยอยากสร้างพระศิวลีนี่บ่แม่
เออคุณรับคุณแม่เขาไปอยากสร้างอยาก
อ่า
สร้างอยากให้กว้าง
ครับผม เนาะเฮ็ดมากกับพ่อได้กราบได้ไหว้นะแม่เนาะ
เออ
อ่า ย่างเข้ามานี่ก็พ่อได้ยกมือสาธุตัว
อืม
มันเขามาเขาฝากเขาว่าเขาว่าเราเขาว่าให้ไป
โอ้
อ่าอ่า
มันก็คนมาคักมันก็เอาว่ากันนึง
เออ
อ่าอ่า
ครับผม
ครับผม
ตรงนี้
อืม
คืออะไรว่าเขาว่า
อ่าบ่ค่อยไม่ค่อยพูดเนาะ
เออเราก็ว่าค่อยเราแห้ง
อ่าอ่า
เราแห้ง
อืม อืม
มาโกโกกากา
อ่าอ่าเอาเป็นสายปฏิบัติเนาะแม่เนาะ
ครับอืม
เอาบัดวกขึ้นมาแม่ที่ได้ยินข่าวว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง ฝันบ่แม่ของแม่น่ะ
ฟังยังห่างได้อยู่
<laughs> เออ
อ๋อ
เราฟังเลยเอ้าจังไงเราขบวนขบวน
ครับผม
โอ้แม่ฝัน
อืม
ก็
เอง
เมื่อว่
อ่า
อืม
างไปโกของกับของอะไรโกเขียวเนี่ยบาง
เออ
อืม
เก่า
ครับ
เอ้าเนี่ยคืออย่าง มันมาอย่างนั้นกู
เออ
เจ้าว่าไป
ไก่
ก็เลิกไปเรื่องมันถือว่าเห็นอย่างว่าเจ้า
เออ
ก็ตรงไปหอดบ้านเก่า
เออ
ไปว่างไปเห็นไก่เขาแบบ
เออ
เออ
ต้องอย่างนี้ไปตี ไก่เขา
ครับ ไก่แม่ไปตีไก่เขา
เอา ขอเรียกว่า เอ้า
เออ
ก็แพ้ก็ไร้คณะ
เออ
เออ
คือแม่ว่า ก็เราไม่เห็นไก่กับหัวเงี้ยบ้าง
อืม
อ่า
ตีกันละ ต้องวังว่าไก่เคยหัวมุงหัวพังเหมือนกันว่าว่า
อ่า
อืม
ก็เลยเลี้ยวไปเบิ่งไก่เขาเรียกอ่าวโกนหัวแก่
เออ
เอาไก่กูไปไข่ห้าวว่ะ
เออ
เราไปเห็นรถปากข้างดินกูเอ้า
อืม
ว่าไก่กูตีกันไก่กูขึ้นงานเกี้ยงงานงามแค่ช้าง
โอ
เออมัน้สิบ่น่ามุนน่าปูดเต
เขา
อืม
ว่าเงี้ยก็เลยว่า มันก็มาเก้าสูงเก้าเยอะว่าเฮ้ย
โอ
โอ้อืม
เรื่องสาม้เก้า
เออ
ไก่มันสูนให้กันน่ะ
มันคือกัน
มันตีกันมันก็สูนให้กันเนาะ
โอ
ก็แล้วแม่อ่ะ
้ อ่า
เออ
ก็เลยตีเอา
อ่า
อ๋อ
บางอย่างพ่อพังว่า เขาก็ฟังก็กันนี่
เออ
เขาฟังได้ก็ไหน ไปหาเงินหาทางมา
โอ
โอ้้
ที่พ่อก็ได้
พ่อก็ฝันได้แม่ก็ฝันได้
ฟังก็คือก็คือใครคือมั่ง
เออ
<laughs>
ก็แม่ก็
ถือทั้งบนทั้งล่างได้บาทเนี่ย
เลยมาคือ มันคือเรียกสามตัวหลายคำว่าออกเรียกสามตัวกับว่าคือใครไง
อ่า ครับ
เออ
คำว่าออกเรียกสามตัว ก็ได้ละ60,000
โอ
เออ้ แม่ได้
ว่าเรียกกันมาคือก็คือมาออกข้างหน้า
เออ เอ
อืม
เรียกแบบข้าง
อ
โอ้ลอตเตอรี่ก็ได้
โอ้ สามตัวหน้าก็ได้
โอ้โธ
909ก็ได้
อืม
แต่ว่าของพ่อได้หาหนึ่ง โอ้หมานหมดตัวนี้
โอ้โธ อืม มันเป็นบุญบารมีที่ได้สร้าง
เอา
<laughs>
วัดนี่เนาะ
เออ
พอ
เพียงแต่ว่าที่สร้างซื่อๆ
เออ
แล้ววาง
ก็ได้แล้ว อืม
เออ
แล้วบ่มีเงิน
อ่ะ
อืม
แม่ก็เลยว่าซื้อน้ำเอาละพ่อแล้วถ้ามือก็เอาซ้ำ
เอ
เออ
พ่อคือ
อ
อืม
หาเงินก็เขาก็สิสร้างอีกก็คือโอ
เอ
โอ
เค้
อเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวหน้า
เอา
อืม
ว่าสั่นพี่น้องแม่
อืม
ก็เลย พ่อเดี๋ยวก็เพิ่มมาสร้างก็เงี้ยเอาไป3,000
เออ
โอ
เออ
เอาไป
้
ค่าหินค่าไส้
อืม
ออกบุญน้ำเลย
เข้าไปออกมาหมดเลย
โอ
โอ้้
ฝันไปแม่งวดนี่บาดนี้ฝันไป
หัวยังคือหัวยังคือจักคือแม่บ่แม่เด้อ
อ่ะ เออ
ครับผมอืม
จักสิแม่นบ่แม่นให้ฟังเบิ่งเนาะแม่เนาะ
มันฝันก็ต้องหัว อันนั้นก็
โอ้ตองวดเลย
อันนั้นก็มันก็ เก้าคือมันก็ฝันก็ต้องหัวคือเจ้าของเรื่อง
โอ้
โอ
ครับ
มัน้ก็จังเลยคือจังจัง
เออ
อืม
อันนี้คือหาฝันว่าหาชื่อนึงข้างนั้นล่ะ
ฮะ
เอาหาชื่อนึง
เขามาบอกเป็นตัวเลยบ่แม่
ฮะ
เขาบอกเป็นตัวเลยติ
เออ
อัน909กับฝันได้ตั้งแต่ตองวด
งวด
อ่า
เราก็บ่ฟังอีกก็เลย
ครับผม งวดนี้ก็ฝันต่องวดคือกัน
เพราะว่ามันคือว่าน้ำหมูใต้
อืม
มาความว่าโอ้ไปหอบเอาหอยพอเขาว่าหอยผ้าเจ้าไปเอาหอยก็มันเอาคักหอยแนวนั่น
ฮะ ที่
หอยมันก็เป็นว่าคือเอาคือหัวมันยังหันหัวว่าจังเลยว่ากัน
เออ
แต่ข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
โอ้ฝันแล้วแม่แม่แม่ได้ตัวไหนก่อนแม่
หาที่นึง
541โอ้
บ่ได้แปลเลยบ่แม่
บ่ เอาจัง
เห็นเป็นตัวเลย
เอาจังสั่งเลย
อืม
ก็ว่าหามาหาคือจังไหนลองเบิ่ง
อ่า
ครับอืม
ว่าเนี่ย ก็ว่ามันคือกูว่ามันคือกูก็ผ่านมามันคือกูก็ข่อยว่ามีเงินมันคนทุกข์เนาะ
อ่
อ๋อ
มันคนรวยเขาก็ได้แค่
าก็พ่อได้
อืม
หาโตหกโตไปจ้ะ
ค่านะ
เออ
อ่า
ก็มาหาคือกู
ครับ
โอ้
ทำไมพวกคนรวยเจ๊พันมี
เออ
อืม
แม่ได้541แม่ฝันว่าจะได้เดี๋ยวได้
หาซื้อเงินฝันคือ ถามว่าโอ้เขา หัวก็เมื่อเขา
อ่า
ไปได้ลูกน้อย
ครับ
เออเขาก็มากอดกันให้เบิ่ง
โอ้
เขาว่า ไม่พูดยังว่า โอ้อยากได้ซื้อเอาก็หาซื้อเขาว่าทำนี้
โอ
เขาบอกมาเลย
้
เออ
ป๊าดตัว
ก็เลยเขาเมื่อคือมันบ่สั่งดอก
เออมันสิแม่นบ่คือ
อืม
เออ
ความฝันบ่
เออมันจะคือความฝันบ่
อืม
ครับผมื
อ ม
ป๊า
เพราะ
ด
ครับผม
ว่ามันคือการงวดก็ถือว่าก็ค่ะ
โอ้ถูกหลายงวดแล้ว
ถูกหลายงวดแล้ว <laughs> เอองวดนี้สิเป็นสิคืออีกบ่ติแม่
ก็ว่ามันคือแม่บ่ เออว่ามันก็คือว่า
อืม
โอ้แม่ถือมาหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วแม่ของมันก็มี
เออเออเลขฝันล้วนๆเนาะแม่เนาะ
เออมันก็ฝันคือมาเมื่อก็เขาว่าอยากได้เสื้อก็ยังก็เงินเขาวางเสื้อ้เรา
โอ ครับผมอืม
เขาสิบอกจังซี่เลย
อืม
จะถือเสื้อเลยตัวนี้ตัวนี้เตี้ย
อืมอืม
อันนี้เขาก็ว่า
เขาว่าคือกัน
541เขาก็ว่าอยากถือซื้อรถ
เขาก็วางกันละมันคือแม่บ
ป๊าดตั่ว เม็ดเดียวได้พี่น้องเนาะ
อืม
ของคุณแม่ยังนี่เหรอแม่
แม่น้อย
แม่น้อย
แม่น้อยโอ้ครับผม
แม่ของพระ
อืม
ธุดงค์นี่เนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
อืม โอ้
แม่ของกลางเวีย
แม่น้อยพี่น้อง
อืม อืม
อ่า โอ้โยมแม่เพิ่นพี่น้อง โยมแม่ครับ ตัวมาฝัน
ก็ฟังก็ไงก็บ่ฟันอีกเลย
บ่ฝันอีกเลย
บ่ละไม่
โอ้
บ่ละไม่บ่ฟัง เกิดได้มากอ่ะฟังอยู่ว่า
อ่ะ
แล้วทำอยู่
อืม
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 กูฟังข้างในอ่ะกูก็ซื้อไว้ข้างละ
เออครับผม
ก็ทำอยู่
อืม
ตัวเดียวเลยจบเลย
บ่ฟังก็
เออ541
อืม
โอ้แม่งวดว่าหันกับฟันได้สามตัวเนาะ09 909งวดนี้541
อืม
โอ้เน้นบนเด้อพี่น้องเด้อคันว่าสั่น
ครับอืม
เนาะ
เพราะว่าฝันงด
เขาบอกก็ว่าจะขึ้นมาบ่แม่งก็
สดสด
อ่า
ลองเบิ่ง
ครับผมอืม
ก็ลองเบิ่ง
มันก็คือผ่านมาบ่คันคือ
อืม
อ่า
มางานก็ ว่ามันคักกูบอก
ครับ
ครับผม
มันก็ได้
ผมอืม อืมอันนี้แม่ถือมาตลอด
คือว่าก็ว่าของมันถูกหลายของคนมีเงิน
อืม
โอ
เออซื้อ้พ่อได้ค่าหมากค่าผู้เนาะแม่เนาะ
ครับอืม อืม
พ่อได้ทำบุญเนาะ
แต่ว่าไม่รู้มาทำข่อยเรื่องข่อยก็เชื่อก็ขอ
โอ้
เออ ว่าการถือข้างหน้าข้างหลัง โมทนาบุญนำสั่งพระนี่พร้อมเลย3,000
อืมครับอืม
สั่นตัวเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ข่อยฟังก็แล้ว
อืม
อ่า
ข่อยก็วางซะเนาะ
โอ้เนาะแม่เนาะ
ห้องบอกก็นี่ก็นี่
โอ้
อืมครับผม
เอาครับผม
ห้อง
แคปหน้าจอพี่น้อง
บอกก็ว่าบอกกันนี่ว่าจะห้องบอก
อ่าแคปหน้า
บอกลูกชายอะลูกชายในผู้อันนั้นมา
แคปหน้าจอครับผม
อืม
ก็มาอันให้บุญนั่นนี่
เออ
ห้องบอกหาคืน
อืมเพิ่นบอกเฮ็ดบุญเด้อว่าติ
แคปหน้าจอครับผม
หาลูกชายไง
เพิ่นว่าได้ก่อนแม่
มาให้บุญน้ำ
อ๋อ
คนนี้หาห้องบอกมันพักไป แต่ว่าเรื่องหาคนบ่เห็น
โอ
เมื่อเจ้าจะความไปโพเยอะ
้
เออ
ห้องมันก็เป็น
ครับผมเพิ่นบอกตัวใดก่อนแม่
หาสู
50
หาเป็นก็แล้ว
โอ้ครับผมโอ้
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
ว่าเห็ดเนี่ย
ห้องบอกพระธุดงค์นี่บ่
บ่ลูกชายผู้
โอ้ลูกชายผู้อยู่พุ่น
ตั้งหาก
อืมตั้งหาก
เอ
อืม
อ
บ่เห็นตัวบ่ติแม่
บ่เห็นโต
ได้ยินแต่เสียง
เพิ่นเขาไปหน้าตาน้ำห้องชายเพิ่นนั่นแหละ
อ่า
อืม
ห้องหรือห้องบอกว่า หาสูงเด้อ
โอ้
เอ้าว่าหาสูงเดียวหาคนบ่เห็นว่าซั่นแล้วก็เว้าค่อยๆคือว่าผู้ยังก็ได้
เออ
เออ
ครับ
บ่มาเว้าแห้งก็กูก็กากแล้ว
โอ้ครับผม
เหลียวหาคนแต่ว่าบ่เห็นคน
ก็ว่าคนก็ยิ่งก็ต้องโหสื่อนะมันสื่อหมู่นะ
โอ้
เพิ่นก็รวยอ่ะ
รวยไปแล้วตีแม่
อืม
โอ้ ยินบ่ล่ะพี่น้อง
ก็ว่าจะออกไปเมามากเลยว่ากัน
ที่
ก็มันก็เลยมาบอกผม
โอ
เออ
นะ
้
ผมมาเห็นโต
เออ
บอกมา
เออ
หามาว่าไง ก็หา
โอ้
ก็มาเสียงผู้ชายนะ
ครับผม
ก็สั่งว่า
อืม
อื
ก็จะว่าว่า
อ่า
ฟังก็เจ้าก็เอา
ครับ
อืม
ครับผม
อ่า
มาแบ่งปันให้กัน
ครับผมนะ
มักกะจัดขัดกะพานเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็นั่นละ
เออ
อ่า
โอ้
หลายงวดซ้อนแล้วเด้
อืม
โอ้
จน
แม่นสุด
แม่นแน่ท่าน
จนนับหลงว่าท่านว่าครับ
ๆเออ
FC ครับผม
มางวดมาหันกับซื้อ09ไว้แต่แรกเลย
โอ
อื
้
ม
ลอตเตอรี่อีกบาทนี่
เออครับ
โอ้ทั้งได้ทั้งสามตัวหน้า
อืม
ครับ
เอา
โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อครับเด้อ
แคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางคุณแม่น้อยครับผม
เนาะ
ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับผมขอตัวเลขเกิด